มนุษย์นั้นขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใช้สมองในการแก้ปัญหาได้ดีที่สุดในโลก เป็นผู้ที่มีความอดทนแข็งแกร่ง บวกกับสมองที่ชาญฉลาด ที่มากกว่าสัตว์ใดๆบนโลกจะทำได้ แต่สิ่งที่น่าคิดไปกว่านั้นก็คือ มนุษย์จะมีวันสูญพันธุ์ไปจากโลกหรือไม่ สิ่งใดกันที่สามารถฆ่าชีวิตของเราได้มากกว่าภัยพิบัติหรือสงคราม วันนี้หลอนก่อนนอนได้นำสิบอันดับโรคร้ายที่เคยฆ่าชีวิตผู้คนในอดีต มานำเสนอให้แฟนๆได้รับชมกัน เพื่อเป็นข้อมูลให้ดูแลตนเอง และใช้เวลากันอย่างคุ้มค่าให้มากขึ้น โดยผมจะไม่ใช้ภาพที่อุจจาดหรือน่าขยักขยงนะครับ แต่จะหาภาพที่สื่อความหมายอื่นๆ มาให้รับชมแทน หากคุณชอบที่จะดูคลิปของหลอนก่อนนอน แต่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็สามารถทำได้ง่ายๆ รวมถึงการกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร โรคเอดส์กำเนิดจากโรคระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง โดยเชื้อไวรัสที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า เอช ไอ วี ซึ่งมันจะควบคุมภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกาย ให้ไม่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ซ้ำยังเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสอื่นๆได้อย่างง่ายขึ้น โดยโรคเอดส์นั้นถูกพบครั้งแรกในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ในประเทศสหรัฐอเมริกา เกิดจากการใช้เข็มฉีดยา และการมีเพศสัมพันธ์ร่วมกัน นอกเหนือจากนี้ก็มีการสัมผัสน้ำคัดหลั่ง เช่นน้ำมูกและน้ำลาย โรคเอดส์จะแบ่งเป็นสามระยะ ระยะที่หนึ่ง เมื่อได้รับรู้แล้ว ผู้ติดเชื้อจะยังไม่แสดงอาการใดๆ แต่ระหว่างนั้นก็อาจจะเจ็บป่วยบ้างเล็กน้อย และในระยะนี้ก็สามารถแพร่เชื้อให้กับบุคคลอื่นๆได้แล้ว ระยะที่สอง ที่ผลเลือดจะเป็นบวก รวมถึงอาการท้องเสียเรื้อรัง ต่อมน้ำเหลืองโต เกิดฝ้าขาวในปากและลำคอ ส่วนระยะที่สาม ที่เป็นระยะสุดท้ายนั้น จะเป็นระยะของเอดส์เต็มขั้น เม็ดเลือดขาวถูกทำลายจนเกือบหมด ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อบวก และมีโรคแทรกซ้อน จากสถิติในปีคศสองพันสิบสอง ค้นพบว่ามีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มากถึง สามสิบห้าจุดสาม ล้านคนจากทั่วโลกเลยทีเดียว กาฬโรค กาฬโรคนับว่าเป็นโรคที่อันตราย และทำลายล้างมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ จุดกำเนิดของมันนั้นเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ที่มีชื่อว่าเยอร์ซิเนียเปติส โดยพบครั้งแรกที่จีน แล้วแพร่ไปยังฝรั่งเศส ทำให้เกิดเหตุการณ์ประชากรทั่วโลกลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก่อนที่จะเริ่มลามอีกครั้งและมุ่งไปสู่ทั่วประเทศในยุโรป กาฬโรคเป็นเชื้อที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วโดยมีสัตว์เป็นพาหะนำโรค ซ้ำยังสามารถแพร่กระจายเชื้อได้ในอากาศ และผ่านการสัมผัสโดยตรงได้อีกด้วย ฝีดาษเกิดจากเชื้อที่มีชื่อน่ารักน่ารักว่า วาริโอลาเมเจอร์ หรือวาริโอลาไมเนอร์ แต่ความรุนแรงของมันนั้นไม่น่ารักเอาเสียเลย เพราะเจ้าสองสีพี่น้องเมเจอร์และไมเนอร์นั้นคือตัวการที่ทำให้ฟาโรห์รามเสนที่ห้าแห่งอียิปต์โบราณสวรรคต จนต่อมาเชื้อได้แพร่กระจายไปยังจีนและญี่ปุ่น ทำให้คนหนึ่งในสามของประเทศเสียชีวิตลง โดยเฉลี่ยมีการเสียชีวิตกว่าปีละสี่แสนคนเลยทีเดียว อาการของโรคนี้จะเริ่มตั้งแต่ปวดตามกล้ามเนื้อและมีไข้ขึ้นสูงรวมถึงเกิดอาการอาเจียนอีกด้วย นับว่าโชคดีที่ปัจจุบันโรคฝีดาษได้ถูกองค์การอนามัยโลกยับยั้งเอาไว้ได้แล้วพร้อมกับประกาศว่าโรคนี้ได้หมดไปจากโลกใบนี้แล้วตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อหิวาตกโรค สมัยก่อนนั้นถือว่าอหิวาตกโรคเป็นเชื้อโรคที่ร้ายแรงมากอีกชนิดหนึ่งจนฆ่าชีวิตคนไปทั่วโลกมากกว่า สามถึงห้า ล้านคนเลยทีเดียว โดยเริ่มระบาดครั้งแรกที่ประเทศอินเดีย ก่อนจะแพร่สู่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในปีเดียวกันก็ได้เกิดการระบาดครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา และในทวีปยุโรปอีกด้วย กล่าวกันว่าอหิวาตกโรคเป็นโรคระบาดที่อันตรายต่อมนุษย์ มากที่สุดในศตวรรษที่สิบเก้าเลยทีเดียว ซึ่งโรคนี้จะติดต่อจากการที่เรานั้นรับประทานอาหารกึ่งสุกกึ่งดิบหรือทานอาหารจากแหล่งที่ไม่สะอาด อย่างไรก็ตาม อหิวาตกโรคนั้นก็เป็นเพียงภัยคุกคามที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเท่านั้นเพราะปัจจุบันหากเรายึดคติกินร้อนช้อนกลางและล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ โรคนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับเราครับ โรคซา โรคซาเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศจีนในช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สามารถติดต่อได้ง่ายจากการใกล้ชิดกับผู้ป่วยผ่านการสัมผัสน้ำมูกหรือน้ำลาย รวมถึงการหายใจร่วมกัน โดยคนที่เป็นโรคซาจะมีอาการไข้ขึ้นสูงหนาวสั่นปวดศีรษะบางรายถึงขั้นหายใจลำบากจนหอบ ซึ่งผู้ที่ติดเชื้อจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สามารถป้องกันได้ด้วยการหลีกเลี่ยงในการไปยังสถานที่ที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อ หรือลดโอกาสการติดเชื้อด้วยการสวมผ้าปิดปากอนามัยที่ปัจจุบันก็ฮิตมากจนถึงขั้นกลายเป็นแฟชั่นไปแล้ว มะเร็ง มะเร็งนั้นถือเป็นโรคที่น่ากลัวและอันตรายอันดับต้นๆของมนุษย์ เพราะมันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัย และสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกจุดบนร่างกายตั้งแต่สมองไปยันกระดูกจนถึงเซลล์ทุกเซลล์ที่มีอยู่ในร่างกายเลยทีเดียว โดยมะเร็งที่พบในร่างกายมนุษย์นั้นมีมากกว่าหนึ่งร้อยชนิด ซึ่งมันเกิดจากความผิดปกติของ ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรมทำให้เกิดเนื้องอกตามอวัยวะต่างๆ เสมือนเป็นสไนเปอร์คอยซุ่มโจมตีเราตอนเผลอและไม่แสดงอาการในระยะเริ่มแรก ทางที่ดีนั้นควรหมั่นตรวจเช็คร่างกายเป็นประจำอย่างน้อยก็ปีละสองครั้งหรือทุกๆหกเดือนนะครับ เกิดอะไรขึ้นก็จะได้ดูแลรักษากันทันท่วงที ไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดนก หลายคนอาจจะคิดว่าก็แค่ไข้หวัดธรรมดาจะไปน่ากลัวอะไร แต่หารู้ไม่ว่ามันเป็นโรคที่ติดเชื้อทางเดินระบบหายใจที่เคยเกิดการระบาดครั้งใหญ่เกือบทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งเชื้อไวรัสนี้จะพบได้ในสัตว์ปีก หากยังจำกันได้ในตอนนั้นเกือบทั้งประเทศไม่มีใครกล้าแตะไก่หรือแม้แต่ไข่เลยสักฟอง จนรัฐบาลต้องรณรงค์ด้วยการกินไก่กันให้ดู ถือเป็นช่วงที่เกิดกระแสความหวาดกลัวกับอาหารจำพวกไก่กันแบบเอาเป็นเอาตาย ไข้หวัดสเปน เมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วใครจะรู้ว่าโลกได้เผชิญกับการแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่สเปน และถือเป็นการระบาดครั้งรุนแรง มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มันกำเนิดจากเชื้อไวรัสที่มีสายพันธุ์ของ เอช วัน เอ็น วัน ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไปราว ห้าสิบ ล้านคน ซึ่งมากกว่ายอดทหารและพลเรือน ที่เสียชีวิตไปในสงครามโลกเสียอีก กลายเป็นโรคติดต่อที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากที่สุด นับตั้งแต่เหตุการณ์ Black Death หรือการมรณะ และเนื่องจากไข้หวัดใหญ่มรณะนี้ มีต้นตอระบาดมาจากประเทศสเปน จึงใช้ชื่อว่าไข้หวัดใหญ่สเปน เมอร์สคอฟ โรคหวัดสายพันธุ์ใหม่ที่ใกล้เคียงกับซาร์สแต่รุนแรงกว่าและยังไม่มีทางรักษา สรรพคุณมาเต็มขนาดนี้ จะไม่ให้กลัวกันยังไงไหว เชื้อไวรัสนี้ต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ไม่สามารถระบุได้ชัดเจน ว่ามันเป็นเชื้อมาจากคนหรือสัตว์กันแน่ แต่เชื้อก็มีความใกล้เคียงกับไวรัสโคโรนาที่เกิดขึ้นจากค้างคาว โดยองค์การอนามัยโลกได้ออกมายืนยันจำนวนผู้ป่วยทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบแปด ราย เสียชีวิตไปแล้ว เก้าสิบสอง ราย และพบผู้ป่วยเมอร์สคอฟอย่างต่อเนื่อง ในอีก สิบสาม ประเทศอีกด้วย แต่ประเทศไทยก็ยังถือว่าโชคดี เพราะตอนนี้ยังไม่มีมาถึงนะครับ อีโบลาถือเป็นอีกหนึ่งมหันตภัยชั้นนำของโลก โดยอัตราการเสียชีวิตจะมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าติดเข้าไปแล้วจะทำให้คุณมีชีวิตเหลืออยู่แค่ สิบ วันเท่านั้น และจะเกิดอาการคล้ายหวัด ทั้งไอ จาม เจ็บคอ และมีอาการท้องเสียร่วมอีกด้วย ซึ่งผู้ป่วยบางรายนั้นจะมีอาการหนักมาก ถึงขั้นว่าตับไตหยุดทำงานทันที พร้อมกับมีเลือดออกทั้งในและนอกร่างกายอีกด้วย ปัจจุบันเชื้อนี้พบได้ในสามประเทศ นั่นคือ กินี ไลบีเรีย และเซียร่าลีโอน ถึงแม้จะระบาดแค่ในสามประเทศ แต่ความรวดเร็วในการแพร่เชื้อนั้นก็น่าใจหายมาก โดยพบผู้ป่วยถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ราย และในจำนวนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว สี่ร้อย กว่าราย อีกทั้งวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ณปัจจุบันก็ไม่สามารถตรวจให้แน่ชัดได้ว่าเป็นเชื้อแบบไหน รวมถึงยังไม่สามารถหยุดยั้งมันได้เช่นกัน การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ